สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่ นะครับวัดหนองใหญ่นะครับตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับเราจะมาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงนะครับ วันนี้นะครับช่างใหญ่นะครับจะนะครับให้ช่างเตยนะครับ นะครับสาธิตนะครับการตัดรองทรงต่ำนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะ วันนี้ช่างเตยก็นะครับขึ้นทรงด้วยหวีเลยนะครับ ขึ้นรองทรงต่ำเนี่ยนะครับ ความสูงก็ต่ำนะครับความทุยก็ต่ำทุกอย่างคือต่ำหมดนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเตยจะไถขาวนวลกลืนนะครับ เพื่อดูสเต็ปการเดินหวีของช่างเตยนะครับ นะครับ กลับมาไล่ตรงนี้ให้มันนวลนี่ เอาหวีไล่เลยปลายปลายหวีไล่ให้มันนวล ไล่มาใหม่ตรงนี้ ยังนวลไม่พอดีครับนั่นแหละ ดี ดีครับ ดูไปเลย นั่นแหละไล่มาเรื่อยๆไล่มาให้มันนวล
โอ้
ขอบตรงเนี้ย
มือสั่นมือสั่น
ขอบตรงเนี้ยมันดำเลย มันไม่มันไม่มีนวลมันมีแต่ มันมีแต่ขาวกับไปดำ แต่ก็ทำให้มันนวลซะนั่นแหละ ถ้าตั้งหวีเอียงหวีนะครับนอนหวีคว่ำหวีก็ ไปคิดเอาเองนะครับ ดีครับนั่นแหละ ดีครับ นั่นแหละ ทำให้นวลเอาปลายหวีเข้าไปอีกลบตรงนี้ตอนนั้นยังดะยังยังเป็นขั้นอยู่เลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละครับดีแล้ว นั่นแหละเอาปลายหวีเข้าไปอีกดิแอนเข้าไปอีกตรงนั่นแหละ ดี อืม อืมดีตรงเนี้ยลบด้วย ศูนย์จุดสองห้า ดิ สักสองแป๊ก อืมนะครับตวัดลบตวัดขึ้นตวัดเชื่อมเชื่อมกับ ทำให้มันลบเส้นมันลบเออก็เหมือนกับเราไถรองทรงสูงนั่นแหละ นะครับแล้วก็ทำให้มันขาวนวลกลืนนะครับแต่มันขาวนวลกลืนต่ำๆทุกอย่างมันต้องต่ำหมดเลย ดีครับ ตอนนี้ช่างเตยก็มือไม้สั่นนิดนึงนะเนื่องจากไม่ได้ออกสื่อนานแล้ว ไปมัวแต่หว่านข้าวอยู่ เพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์นะครับไปหว่านข้าวทั้งหมดสิบสามไร่นะ นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าคนเป็นคนที่ สบายนะครับเป็นคนที่ชีวิตต้องเหนื่อยนะครับปลูกข้าวกินเองนะครับต้องมาทำงาน เข็นผักอีกนะครับไม่ใช่คนธรรมดา ดีครับ ตรงนี้ตวัดทิ้งไปเลยตรงนี้ด้วยนี่ อย่าให้เหลือ ทำทีเดียวให้มันจบ ไหนๆทำแล้ว ดี เป็นฟันปกติเดี๋ยวมันถึงจะหมด นะครับ อย่าลืมว่าเราถอยหูปรับ อย่าลืมว่าเราใช้ เบอร์อะไรอยู่เราใช้ถอยไปกี่แป๊ก ดีครับนั่นนะ ตรงนี้เอาไล่บางนิดนึง ดี นั่นแหละ ดีนั่นแหละดี ดี ช้อนตรงนี้หน่อยนี่ พอพอดี นั่นแหละ อืม ดีให้มันขาวนวลแล้วก็กลืนขึ้นไปเอาสวยงามแล้วนะนั่นแหละ ดีครับ แอนหวีเข้าไปเลยเอาหวีนอนลงไปเลย ตัดไปหนึ่งหน้าหวีอ่ะ เออนั่นแหละ ดี ดี นั่นแหละ ค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้น ดี ดี ไล่ตรงนี้บางๆนั่นแหละตรงนั้นน่ะแอนหวีออกมานิดนึง คือ ค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้น พอ เชื่อมหน่อยเชื่อมนี้หน่อย เอียงเอียงหวีเข้ามาเอียงหวีเข้า นั่นแหละ ดี ค่อยๆไล่ขึ้นไปค่อยๆไล่ขึ้นไป ดี นั่นแหละ ตัดมิลสองมิลมิลสองมิล ไม่ได้ตัดเยอะนะตัดแค่ให้มันไล่มันให้มันนวลกลืนขึ้นไปเฉย ดี เอาพอแล้วไป นี่ครับ ค่อยๆเรียนรู้หาประสบการณ์ไปนะครับสำหรับคนที่ กำลังฝึกตัดผมนะครับ ช่างเตยกว่าจะตัดได้ขนาดนี้เหมือนแบบเนี้ยเดินหวีอย่างเงี้ย ช่างเตยใช้เวลาเรียนสิบห้าวันนะครับเบสิกพื้นฐานแล้วออกไปตัดผมกี่เดือนแล้วช่างเตยที่ตัดมาผมให้ชาวบ้านเนี่ย
ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วนะครับ ตัดมากี่หัวแล้วเนี่ยกี่ร้อยกี่ร้อยหัวแล้ว
นับไม่ ไม่ได้นับไม่ถ้วน
เกินเกินสองร้อยไหม
อยู่ประมาณนั้นแหละ
เออประมาณสองร้อยหัวแล้ว <laughs> ช่างเตยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัดทุกวัน นะครับใครมีให้ตัดตัดอย่างเดียว ดีครับนั่นแหละ ดีครับ ก็คือเส้นกรอบทรงมันจะวิ่งมาจากนี่วิ่งมาใช่ไหม วิ่งมานี่กรอบทรงมันก็วิ่งขึ้นไปนู่น ขึ้นไปแค่นิ้วเดียว ความต่ำความสูงก็ไป ออกแบบเอาเอง หลักก็เหมือนกันหมดอ่ะ ช่างเตยก็จะเอียงหวีนิดนึง ช่างเตยก็จะเอียงหวีนะครับ นอนหวีเอียงๆหน่อยก็ตัด ตรงนี้ใช้ประมาณ กลางกลางกลางหวี ดี นั่นแหละ เอาขาสั้นเข้าไปหน่อยนิดหน่อย นั่นแหละดีขึ้นไหม มันก็นวลแล้วปะ หลังไปหูกดหูลงพับหูลงแล้วก็ตักบิดออกมาเล็กน้อยไถ นั่นแหละ ไถ รองทรงต่ำเป็นทรงที่ง่ายที่สุดนะ บรรดาเลิกตัดผมเนี่ยโอ้มันตัดน้อยมากเลย มันไม่ได้ตัดเยอะ มันก็เลยง่ายนะ ดีครับนั่นแหละตรงนั้นนะบางหน่อยไปปลายหวีใส่เลย นั่นแหละ เราช่างเตยก็กำลังตัดไล่ layer ขึ้นนะ จากล่างขึ้นบนนะครับ ตัดค่อยๆสั้นขึ้นไป ครับ สั้นไปหายาวนะนั่นนะครับดีครับ อืม เก่งมากครับ ช่างใหญ่กำลังจะบอกให้ใช้มุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้ายอยู่นะครับช่างเตยก็ คิดได้ก็ชั่วเลยนะครับ นั่นนะครับ นะครับกำลังไล่ขึ้นไปนะ ความสูงประมาณเท่าไหร่ช่างเตย ด้านข้าง
ประมาณ
ประมาณไหน
เกือบนิ้วครับ
เกือบนิ้วเลยประมาณนี้
ครับ
อ่ะลุยเลยครับ ตัดเลยตัดไล่ข้างล่างขึ้นมาเลยขาวนวลกลืนเลยตรงนั้นแหละ เลี้ยวเลี้ยวขวาเออนั่นแหละ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหน่อย ประมาณนี้ นั่นแหละ ดีไล่ให้มันดี เก่งมากครับ นั่นแหละ ถ้าเข้าใจแล้วจะทำให้ทำงานไวขึ้นนะครับ อืม เก่งมากครับ ตัวนั้นแหละที่มันยังดูไม่กลืนยังไม่นวลนะครับ นะครับถ้าช่างเตยมาเรียนตอนอายุยี่สิบมันจะขนาดไหนมาเนี่ย นี่มาเรียนตอนอายุห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบหก
ห้าสิบสี่
เอาห้าสิบสี่แถมให้อีกสองปี <laughs> แก่ลงไปอีก โอเค ดีครับ ดีครับ โอเค ลูกค้าจะเอาทรง skinhead เบอร์อะไร
สกินเฮดเบอร์สาม
เอาลุยเลย นะครับลูกค้าตัด skinhead เบอร์สามนะสั่งมาแต่ช่างเตยเขาบอกว่าขอซ้อม รองทรงต่ำหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ตัดมาเป็น ถึงสองอาทิตย์ยังเตยช่างเตย
สองอาทิตย์สอง
<laughs> สองอาทิตย์
ครับ
ไม่ได้เอามาออกหน่วยใช่ไหมมัวแต่ไปตัดหญ้ากับหว่านข้าวอยู่นะ นะครับเป็นคนต่างจังหวัดนะ นะครับช่างเตยก็จะ ตัดรองทรง เป็น ตัดเป็น ทรง skinhead นะครับรองฟันเบอร์สามนะนะครับ เพราะว่าตัด skinhead มันง่ายสำหรับช่างเตยนะมันหมูไปนะครับ ช่างเตยก็เลยขอซ้อมก่อนนะครับเพื่อนๆก็ดูเอา นะครับ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนทรงก็ต้องรีบเปลี่ยนนะครับเพราะว่า เราเป็นช่างนะครับเราต้องตัดได้ทุกทรง เปิดร้านแล้วไม่ใช่ทรงนั้นก็ตัดไม่ได้ทรงนี้ก็ทำไม่เป็น คุณจะทำยังไงดีอะลูกค้าเข้าร้านแล้วอะ คุณก็ต้องตัดให้มันได้ทุกทรงดีที่สุด มันถึงจะได้ตังค์นะ นั่นนะครับ ก่อนที่ช่างเตยจะใช้ปัตเตอร์เลียนทำงานนะครับตัดผมให้ลูกค้าก็มีการหยอดน้ำมัน นะครับบริเวณมุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายด้านขวานะครับ เสียก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ช่างเตยก็ไถเลยหลังใบหูไปหน่อยนะครับไถ ไปเชื่อมข้างหลังหน่อย
ได้ได้ครับนั่งรอ
ตรงนี้ก็ช่างเตยต้องเชื่อม เชื่อมบริเวณนะด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า หรือจะเอาหวีเชื่อมก็ได้หวีโต้มันจะพอดี เชื่อมกับผมข้างล่างครับ เดินหวีมาเลยนะครับโยกโยกหวีอยู่นิดหน่อยนะครับ ดีครับหวีอีโต้เนี่ยมันจะเทียบเท่า รองฟันเบอร์สองนะ แต่ช่างเตยต้องการจะเก็บ ให้มันจบไปก่อน สวยไหม มันดึงโยกหวีออกเกินไปเยอะเกินมันก็ไม่มันก็ไม่เชื่อมกันไงมันก็ดูไม่ไม่เนียนกัน นั่นแหละ มันก็อยู่ที่มือเราว่าเราจะโยกมากโยกน้อย เราก็ลองลองโยกห่างๆออกก่อนใช่ไหมถ้าเราไปโยกเข้าไปลึกไปเดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปอีกมันก็ไม่ไม่นวลเนี่ยพยายามเราไถพยายามไถแบบนวลกลืน เราเก็บนะครับ เป็นการฝึกเดินหวีด้วยนะครับถ้าใช้รองฟันเอามันง่ายไปอีก มันไม่นะครับขาดการ เดินหวีนะครับ ทำให้ใช้หวีไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเป็น เกิดอุปสรรค ดีครับ บนหลังไม่หูพยายามคว่ำหวีลงนี้ อืมประมาณ คือ นั่นแหละ ดีไหม นั่นแหละ คว่ำหวีนอนหวี เดินมาเลย ดีครับ ดี ดีครับ สวยงาม มันจะเชื่อมรับกันพอดีใช่ไหม นั่นแหละครับดูความต่างนะระหว่างตัดที่เสร็จแล้วกับยังไม่ตัดนะ นะครับ ดีครับ ดีครับ ค่อยๆตัดไปนะครับ มันจะเนียนไม่นวลนะครับมันก็อยู่ที่สายตาของช่างด้วย ดูครับ ไปปลายหวีเข้าไป ไปปลายเข้าไปนี้ ค่อยๆขยับ ดี ดำ ค่อยไล่ตัดตรงมินตรงมิน ให้มันนวลๆเนียนๆหน่อย ดี ดี ดีครับ ค่อยๆไล่มา เอาเครื่องมือมาดิ จะมาตัดแต่ผมอยู่นั่นนะเพื่อนๆเขาตัดผมกันอยู่มาเครื่องมือมานี่ก็ช่างเก่งนะครับมา จะมาตัดผมนะครับช่างเก่งเป็นลูกศิษย์ช่างใหญ่ เรียนตัดผมชายสิบห้าวันนะครับ <laughs> เอาเครื่องมือมาเอามาว่า โอ้ทำไมไม่เอามา คนรอตัดเต็มเลย นะครับไปขายกาแฟด้วยวิ่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะ
คิดว่า โดนหมกไปที่ไหนนะ เห็นว่านั้นว่าไปประจินใช่เหรอ คิดว่ากลับไม่ถูกเนาะ หายไปเลย
ค่อยๆไล่ไป
แสดงว่าทัวร์ต้องมาเก็บ
ตรงไหนยังไม่เชื่อมแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาไล่เลยเอาเบอร์หนึ่งมาดิ
อันแน่
เบอร์หนึ่งมาเชื่อมหน่อยจะได้ไวขึ้น
อันแน่มามามาโชว์ดิอยากดูฝีมือ
ช่างเตย ก็กำลังนะครับใช้รองฟันเบอร์หนึ่ง เหินเหินขึ้นนะเหินเหินถอยมาสักแป๊กดิเผื่อยาวไว้ก่อนลองเหินเหินขึ้นดิ ขึ้นไปอีก ตวัดให้มันเชื่อมกับหวีที่เรา หายไหม เอาขึ้นไปอีก กินไหม ไม่กินใช่ไหม นั่นแหละดี นั่นแหละดี ไถเหินเหินลอยลอยขึ้นไปหาไอ้ หวีที่เราที่เรา
เดินให้อาจารย์ดู
มันยาวไปข้างบนอ่ะ ข้างบนยาวไปไหม คนแก่ตัดสั้นๆหน่อยดิตัดสั้นๆหน่อยไหมข้างบน เอาซอยสั้นหน่อยไหมลุง ลุยเลย มันยาวไปไปนั่งกลับไปนั่งที่เดิม คนแก่สูงวัยเนี่ย พยายามตัดให้สั้นๆหน่อยครับเนื่องจาก จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย จะได้ไม่เปลืองแชมพูด้วย ดี นั่นแหละ ดีครับ เหินเหินเชิดเชิดขึ้นเหินเหินเหินขึ้น เหินเหินขึ้น ดี
สั้นกว่านี้อีกเยอะไหม
ดี
ฮะ
ดี
เอาสั้นกว่านี้อีกไหม ฮะ
ดี ดีถอยหูปรับสุดดิ เหินขึ้นเลยเหินขึ้นเชื่อมไปเลย ดี นั่นแหละ ไล่ให้มัน
อาจารย์คะ
บางหน่อย
ถามนิดนึง ถามนิดนึง
ถามมาเลย
ถ้าเราเอาข้างบนขึ้นอีกข้างล่างเราต้องขึ้นตามไหม
ไม่จำเป็นซอยสั้นอย่างเดียว เลยนิ้วเราตัดเลย เลยนิ้วมือเราตัดเอาเลย
เราตัดมาตั้งนานแล้ว ชั่วโมงบินตั้ง พันกว่าชั่วโมงแล้ว
เชิดเชิดขึ้นไปเลย นั่นแหละ เชื่อมกัน
ชั่วโมงบินได้แต่สมองไม่ได้
ขึ้นสูงมากนะนิดเดียว ดี ดี
มันเป็นหนีบนิดเอง ใครแล้วดูในคลิปก็ไปตัดหูเด็ก อ๋อ นกอันนั้นไม่ได้นกบัดแค
ช่างนกบางแค ไปสอยหูเด็กนักเรียนเลือดสาดเลย ไม่รู้ตัวอีกนะว่า หูลูกค้าเลือดแม่เขาเดินมาบอก
สงสัยไม่ได้พับหูเด็กนะ
อืมอืมสายตาสั้นด้วย เป็นช่างใหม่ด้วยไงมันก็ ไม่รู้สอยตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าตวัดไวเกิน <laughs> ดีครับ ไถเออนั่นแหละไถ ผมมันชี้มานี่
รางวัลจ้า
เราต้องไถสวนเส้นผมขึ้นไปนั่นแหละ
รวยจ้า มาทำไมเอาพวกมึงมา
ดี
มาตัดผมเลย
เดี๋ยวหวีหวีหวีโต้มาไล่ตรงนี้ให้บางนิดนึงนะ มันเชื่อมหน่อย
ได้รางวัลจ้า รวยจ้า
ดี ก็ดูซ้ายขวาดู ให้มัน balance กันนะ เอาหวีตัวมา
เอาไปแต่ทรงไงโกน
ค่อยๆไล่มา
โอ้กว่าจะไว้ยาวขนาดนี้ได้
นั่นแหละ
ได้ยาวนี่
นั่นแหละมันจะพอดี ดี ดี ดีสวยงามเอาไล่ไป ต้นไหนที่ไม่สวยก็ตัดไป
รางวัลนะคะ
ดี อืมพอ โยกโยกหวีมาเลยเดี๋ยวมันสั้นไป ตัดมิลสองมิลพอ นั่นแหละไล่ไป นิดเดียวนะ มิลสองมิลมิลสองมิล ก็ให้นึกถึงรองฟันเบอร์สามคือเขาสั่งเบอร์สามก็คืออย่าไปทำให้มันสั้นกว่าเบอร์สาม นะครับดีไปเรื่อยๆ ดี อืมไล่ไป มันต้องมีความอดทนนะครับมีความละเอียดนะครับเนื่องจากถึงจะตัดผมได้นะ ถ้าไม่มีความอดทนนะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะ ก็ต้องทนดูด้วยนะทนดู ดีครับประมาณนั้นแหละ ไล่ไป นะครับถ้าตัดเป็นมาตรฐานนะครับ สกินเฮดเบอร์สามเนี่ย การขอบกันจรมันเสร็จไปนานแล้วนะอันนี้ก็ นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวิธีการ เชื่อมนะครับจาก นวลกลืนขึ้นไปเนี่ยมันตัดกันยังไง ดีครับ ไล่ลงมาเลย อืมนั่นแหละ ดีครับ ดี ค่อยๆไล่ไปไล่มา ดี มันอยู่ในหลุมใช่ไหมตรงนั้นอ่ะแล้วก็อย่าไปลึกไปแอนเข้าไปลึกมากเดี๋ยวมันจะเป็นหลุมลึกเข้าไปอีก นะครับก็ค่อยๆไล่ไม่ให้มันนวลนะ ตัดมิลสองมิลมิลสองมิล
อ๋อ แล้วไปไปขอบคุณมาก จ้าครับ
หน่อยหน่อย นิดนึงมิลสองมิล ค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้น ดี นั่นแหละโอเค โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับช่างเตย บุรีรัมย์นะครับและคุณพี่ชื่ออะไรครับพี่
เอ่อ หมูครับ
พี่หมูนะครับที่อยู่สะพานใหม่อยู่สายไหมป่ะ
ครับ
อ๋อเป็นคนสายไหมนะครับก็ขอขอบคุณมากๆที่เป็นนายแบบให้กับ นักเรียนช่างได้ฝึกมือซ้อมมือนะครับแล้วก็มา เป็นนายแบบนะครับ ให้กับ ทางนักเรียนช่างได้ตัดผมกันนะ ก็ ขอทุกท่านนะครับตัดผมเก่งๆสวยๆขอให้นักเรียนช่างทุกคนเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้าน นะครับขอให้พี่หมูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยๆๆนะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับขอให้ถูกหวยด้วยซื้อหวยป่ะพี่ ซื้อนะขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่แล้วกันนะครับขอให้ กินอิ่มนอนหลับนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผ่านพ้นโควิดไปให้ได้นะครับ ก็ขอกำลังใจขอให้เป็นกำลังใจทุกคนนะครับช่างใหญ่ก็ แบ่งปันความรู้นะครับที่มีให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะให้ทุกคนเอาไปประกอบอาชีพไปทำมาหา หารายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมวิดีโอนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปต่อ